2025年，这与奖颁奖当天即将在泰国文化中心的大礼堂内正式开始，请各位就座。
ใช่ครับวันนี้ก็จริงๆเราไม่ได้มากันสองคนเรามากับค่ายดูมันดีมากันโอ้ยเยอะเลยเป็นถึง10ไหมนะเป็นรวมๆ10คนเลย
ใช่ครับ เกินหนูเกิน รวม
<laughs> ก็วันนี้ได้มา Nine Entertain Award อีกแล้วครับก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาอีกแล้ววันนี้ก็ได้แต่งตัวสวยๆมาร่วมงานด้วยชอบชุดมาก
จริง
แบบ มัน feel เหมือนออกมาจากซีรีส์เลย ใช่เป็นท่านชายคณินมารับ job มางานประกาศรางวัลครับเดี๋ยวมา
มารับจ็อบเหรอ
รับ job มีโชว์พิเศษด้วยท่านชาย
หนีออกจากวังมา
หนี หารายได้พิเศษ
ครับ
หนูบอกว่าชอบชุดนี้มากเหมือนเป็นเจ้าชายคณินมาเอง
ผมชอบผมบอกเสมอเลยว่าชุดเนี้ยเข้ากับหนูมากมันดูแบบว่า masculine มันดูมีอะไรมันดูเท่มันดูแบบว่าเอวมันดูเสื้อ
มัน masculine ตรงไหนมัน
มันเท่ มันมีเป็นสวยแบบว่าสวยหล่ออะ มันมีความสวยที่ปกแล้วก็มีอันเนี้ยมันอะไรมันดูหล่อ
โอเคโอเค
แล้วเพิ่มความสวยด้วยองค์เครื่องเพชร เครื่องเพชรเดินได้ฮะ
ก็เหมือนที่ก็คุณเหมือนเลยก็คือเหมือน
ใช่อันนี้เป็นตู้เพชรเคลื่อนที่
ตอนนี้เป็นตู้เพชรครับ
กับชุดวันนี้อะค่ะถูกอกถูกใจพี่ซีให้กี่คะแนน
ผมให้10 เต็ม 10ครับผมเพราะชอบมาก
โตไหมคะแนนพี่โตไหม
10เองเหรอ ไม่ให้น้อยจัง
อ้าว10 เต็ม 10น้อยเหรอ
มันต้อง100 เต็ม 10แล้วจังหวะเนี้ย
200 เต็ม 100
โอเคก็เกินอยู่ได้
แต่ชอบชุดนี้ชอบจริง
ซีรีส์กระแสดีมากคนชมทั้งแบบเรื่อง CG
ได้ดูไหมฮะ
ดูแน่นอน
ขอบคุณมากฮะ
แน่นอนค่ะอ่าง
อังอัง
ว่าไงดื้อ
มีเขาบอกว่าดูแน่นอนค่ะอังอัง
ดื้อดื้อ
เขาบอกว่าเรื่องนี้คือพี่ซีหล่อมาก
ก็ถูกครับผม
ไม่มีอะไรคัดค้านเลย
ไม่มีใครชมเฮียแล้วหนูก็ไม่ชมเฮียเราต้องชมตัวเอง
เขาพูดขนาดนี้เขาอยากได้ยินใครชมหรือเปล่า
ถ้าพูดตอนนี้เขาก็ไม่ชมแบบจริงใจหรอก
หล่อมาก ข้ามฟ้าเฮียหล่อจริงทุกคนหล่อเกินหล่อทุก EP ออกมา ซีนไหนก็หล่อมุมไหนก็หล่อหล่อจนงง
จริงๆหนูเหมือนนางฟ้าที่ตกสวรรค์ลงมาไม่ควรค่าเดินกับพื้นดินอ่ะหนูลอยมาตลอดแล้วหนูสวยมากเวลาหนูแต่งตัวรัดเอวอ่ะเอวแบบว่าบางเป็นเอลเอสละเห็นแล้วอยากสัมผัสอ่ะ
จริง
คือช่วงนี้เราสามารถ
หนูชอบอย่างนี้เหรอ
เหมือน
อ่ะมานอกเหนือจากซีรีส์นอกเหนือจาก
ครับ
production ที่หลายคนแบบว่า
ชมเยอะมากแล้ว
感谢你们的配合。
วันบัสกิ้ง ที่ไปครั้งแรก
อ๋อ ครับ
วันนั้นก็คือจัดงานกันยิ่งใหญ่มาก
ใช่วัน busking
อ๋อวันบาซี
โหไม่คิดว่าจะเวอร์ขนาดนั้นครับ
รถสวยมากเอาจริง
reaction ตอนเห็นรถครั้งแรกคือแบบโอ้โห มันต้องขนาดนี้เลยเหรอแล้วเราต้องขึ้นไปนั่งแล้วเราต้องทำอะไรอยู่บนนั้นล่ะ
ใช่
คือแบบ รถใหญ่แล้วก็มีดอกไม้ประดับเยอะมากเลยแล้วทุกคนก็คือตามด้วย ยอมใจทุกคนจริงๆ
ไม่ไม่ใช่แค่แฟนๆที่ตามหนู
ที่เหนื่อย
พวกแกร็บพวกอะไรต่างๆหรือคนขับมอไซค์หรืออะไรเงี้ยใครวะแต่เขาก็ยกกล้องมาถ่ายคนขับแท็กซี่ก็เปิดกระจกมาแต่เขาทำหน้าไม่รู้จักนะเหมือนว่าเราเป็นแบบว่าอยู่ในราชวงศ์จริงๆอ่ะ ราชวงศ์เอมมารีของจริงอ่ะ
กลัวเอาจริงกลัวคนเข้าใจผิดนะ
กลัวคนเข้าใจผิดเหมือนกัน
ใครล้มอ่ะ
เขาบอก
อ๋อ
แต่เขาบอกว่าเหมือนงานนั้นอยู่นะ
เหมือนอะไรนะครับ
งานนั้นอยู่นะ
มา
เหมือนแบบพรีเวดดิ้งฮะเหมือนพรีเวดดิ้ง มาดูแบบว่าสวยน่ารักแต่มีหลายคู่ไงมีหลายคู่
ถ้าจะ pre ก็ไม่ได้ pre แค่คู่เดียวหรอกครับก็ pre มันสี่คู่ไปเลย
เออ ใช่
อุ้ย สาม น้องคริส
<laughs>
พี่ปลายฟ้าไม่ได้มา
อ่าอ่าอ่า
Will soon begin inside the main auditorium of Thailand.
อันนี้ผมเซอร์ไพรส์มาก
อ๋อใช
จริงๆเบื้องหลังเอาจริงฮะเบื้องหลังทีมงานเบื้องหลังเขาจ้างคนไล่ฝนมาจริงๆ
่
จ้างที่เป็นแบบว่าคนสวดไล่ฝนมาจริงๆฮะ
就于
อันนี้เรื่องจริง
ตอนที่ฝนมาแล้วแล้วสวนก็ไปเลย
即将在
ใช่เขาจ้างมาเลย
中心的
แล้วก็แบบว่าราคาแบบว่าแบบ
正式
<laughs> ก็เอาเรื่องอยู่
อันนี้เรื่องจริงแล้วนะว่าจริงไม่ใช่
请各位就坐，感谢你们。
อัน อันนี้ผมไม่รู้ผมไปฟังทีมงานอีกทีแล้วเขาบอกว่าใช่
แต่อาจจะจริงเพราะว่า
จริงครับผม
อย่างตอนซีรีส์อะตอนถ่ายซีรีส์เป็นหลายคิวมากที่ ต้องถ่าย outdoor แล้วฟ้ามืดมาตั้งแต่ช่วงกลางวันแต่ก็แค่ครึ้มแค่นั้นอาจจะมีปล่อยๆลงมาบ้าง แต่ว่าระหว่างถ่ายก็คือไม่ตก มาตกโครมลงมาอีกทีตอนแบบเลิกกองแล้วหรือกำลังจะเลิกเงี้ยเป็นหลายคิวมากเลยเหมือนแบบ
จริงโชคดีมาก
เหมือนเขาอั้นไว้อะอั้นไว้ให้เราถ่ายไปให้เสร็จอะแล้วพอเสร็จปุ๊บก็คือโครมลงมาเลย
ว่าเป็นเพราะอะไรเพราะอะไร
ผมก็ไม่รู้
แต่ทุกจริงๆจริงๆทุกครั้งเราไหว้สถานที่ทุกครั้งฮะไหว้จุดธูปอะไรเงี้ยให้การถ่ายทำราบรื่นอะไรเงี้ย
อาจจะเป็นเพราะ ใช่ท่านน่าจะอยากดูข้ามฟ้าเคียงเธอครับใช่บนสวรรค์ก็น่าจะอยากดูเหมือนกัน
ก็เป็นได้ก็เป็นได้
ว่า
หรือว่ากำลังดูอยู่แล้วน้ำตาตกลงมา ไม่รู้เหมือนกันก็แล้วแต่
หรือเขาอาจจะดูซีนแบบว่าดราม่าของคณินอะไรเงี้ย
ว่ากันในเล่น
เลยแบบว่าเล่นดีมากฝนเลยตกไม่หยุด
ดูย้อนหลังมา uncut ไอฉี
ใช่
<laughs> ดูย้อนหลังอยู่ ตอนนั้นอ๋อโห 3 EP แรกยังไม่มี EP ไหนที่ยังไม่มีซีนร้องไห้เลยครับเป็น
各位贵宾，2025 年
คือแบบ
将于奖颁奖典礼
ร้องไห้เยอะมากๆ แล้วก็ตอนถ่ายก็คือเหนื่อยมากเลยครับ
即将在泰国文化中心的大礼堂。
แต่ว่า อาจจะร้องเยอะอยู่แค่ช่วงแรกแหละช่วงที่
内正式开始，请各位就座，感谢您的配合。
เกี่ยวกับเรื่องพ่อเนาะพ่อทัศนัยที่ รู้ว่า
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ไม่ใช่พ่อจริง แล้วก็ต้องแยกกันแล้วก็มารู้อีกที
งานประกาศผลรางวัล Nine Entertain Award 2025 กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
ตอนแบบ ว่าพ่อเสียแล้วอย่างเงี้ย อ๋อก็เลยร้องเยอะครับแต่หลังจากนี้ก็ต้องดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ขอความร่วมมือทุกท่าน เข้าประจำที่นั่งด้านในหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยได้
ต่อไปนี้เขาก็จะร้องไห้ให้ชรันครับผม เพราะว่าทำไมชรันไม่รักอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยน target
อุตส่าห์รักตั้งแต่ EP 1คนดูยังมาบอกอีกว่าใครรักก่อนคณินรักก่อน
ไม่จริง
ขณะ นี้งานประกาศผลรางวัล Nine Entertain
ชาลาเราจะไม่ยอม
หนูนิวรักก่อนค่ะ
Award 2025 พร้อมมาก
ฮะ
หนูนิวเล่น
ที่จะมอบอรรถรสให้ทุกคนได้ประทับจิตประทับใจ
นุนิวหรือคณิน
คณินก็คือหนูนิว
และทางเราขอขมวด
ใน character คณิน
เรียนเชิญทุกท่านเข้าไปนั่งประจำเก้าอี้ได้แล้ว
หนูขออย่างหนึ่งได้ไหม
ยังไม่ออกเลย
หนูมองกล้องแล้วพูดว่า
พี่น้องเอ๋ย
ตุงตุงตุงที่เขาพูดอะ
Nine Entertain Award
เสียงมันเข้าหูเฮียแบบ
เด้อ
ตุงตุงตุง
พวกเขาขอรวบตึงแต่พอถึงกับแม่
เดี๋ยว พูดถึง
entertain มากเลยฮะเสียงโฆษกฮะเขาบอกให้เราเข้านานแล้ว
ในห้อได้แล้วเด้อจ้า
เขาบอกพี่น้องเอ้ย
อันนี้เขาพูดภาษาอีสานปะ
Ladies and gentlemen,
อ้าวไปแล้ว อ่ะอยาก
the Nine Entertain
โอเคแล้ว
ฟังอ่ะ
Awards 2025
เดี๋ยวเราก็ต้องพูดเหมือนกัน
will soon
ตุง
ตอนเล่น
begin
ตุงตุง
มนลังอีหลีไม่ใช่
inside the main auditorium of Thailand Cultural Center.
ระหว่างรอตรงเดี๋ยว เราฝากให้ทุกคนรอติดตาม
Kindly take your seats as the ceremony is about to commence.
เพราะว่า เริ่มจะเข้มข้นแล้วเดี๋ยวจะมี แข่ง เราด้วยแล้วแข่งต่างๆใช่ไหม
อ๋อ
各位贵宾
ก็
，2025 年
จริงๆแล้วหลังจากนี้เนื้อเรื่องก็คือเข้มข้นทุก EP แหละครับ
将于奖颁奖典礼即将在泰国文化中心的大礼堂。
เดี๋ยววันเสาร์นี้ก็จะ on air EP 4แล้วก็คือ
内正式开始，
เข้าวังแล้วเป็นท่านชายเรียบร้อยแล้วครับก็ดูว่าหลังจากนี้เนื้อเรื่องจะเป็นไปทางไหนบ้าง
请各位就座，感谢您的配合。
ใช่
แล้วก็มันจะมีเรื่องของการแข่งเพื่อชิงบัลลังก์ให้บิดาของตนเองด้วย ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องมาดูว่ามันจะมีความแบบ สู้กันยังไงบ้าง
ใช่บอกเลยว่าเรื่องนี้สนุกมากฮะคุ้มค่าการดูมากเพราะว่าทุกคนตั้งใจมาก
ทุกคนตั้งใจมาก
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
พูดเยอะไปนะเสีย
งานประกาศ
ทุกคน
หาย
ผลรางวัล Nine Entertain Award
ตั้งใจ มากครับผมเพราะว่าแต่ละ EP สนุกมากครับผมแล้วก็เดี๋ยว
2025 กำลังจะเริ่มต้นขึ้นขอความร่วมมือทุกท่านเข้าประจำที่นั่งด้านในหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยได้แล้วค่ะ
มีเรื่องสกอร์ด้วยสกอร์ก็ตื่นเต้นมากมี intro ด้วยภาพสวยมากนะครับผมแล้วก็ มีเพลงแล้วก็ในอนาคต EP ต่อไปก็จะมี ศิลปินร้องเพลงอีกหลายท่านเลยก็ติดตามว่าจะมีใครบ้าง
ใช
ตุงตุง่ตุง
ทุกคนฟังนะ
โอเคฟังอยู่
ขณะ
เดี๋ยว
นี้งานประกาศผลรางวัล Nine Entertain Award
ขอฝากเพลงแป๊บ นึงแล้วกัน
ฝากเพลงแล้วหนูฝากเพลงแล้ว
2025 พร้อมมากที่จะมอบอรรถรสให้ทุกคน
เอาฝากซิงเกิลผมด้วยฝากเพลงจนนิรันดร์ด้วยนะครับซิงเกิลที่
ได้ประทับจิตประทับใจและทางเราขอขมวด
5 ของผมเองปล่อยไปแล้วประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆนะครับ เย้ได้ออมาเป็นนางเอกด้วย
เรียนเชิญทุกท่านเข้าไปนั่งประจำ
ใช
สุดสวย
เก้าอี้
่
เลย
ได้แล้ว
แล้วก็เพลง OST ข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับเพลงเหนือฟ้าอันนี้ก็เพราะมากเหมือนกัน
เริ่มแล้ว พี่น้องเอ๋ย
OST แรก
ตอนนี้ Nine Entertain Award 2025 ที่เริ่มมาเด้อ
แล้วก็เมื่อวานเพิ่งปล่อยเพลง I Trust You I Trust You
พวกเขา ขอรวบตึงแต่บ่ถึงกับแน่น
ที่ร้องโดยพี่ต้าอู่นะครับก็ขอบคุณมากเลยที่มาร้องให้ซีรีส์ข้ามฟ้านะ
ให้สุขุสุขคนย่างเขานั่งประจำที่ในห้อง
ใช่ขอบคุณน้องชายมากผม
เพราะมากๆเลยครับ ฝากไปฟังด้วย
Ladies and gentlemen, the Nine Entertain Awards
เอานะฮะครับ
เราต้องฝากข้ามฟ้าไหมครับ ฝากข้ามฟ้าด้วยละกันซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince Series นะครับ
ช่องไหนช่องไหนหนูเร็ว
on air ทุกวันเสาร์เวลา3ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 นะครับ และย้อนหลังดู uncut ทางไอชีเวลา4ทุ่มครึ่งครับวันเสาร์นี้ on air EP 4 แล้ว
ใช่ครับผมว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามข้ามฟ้าแล้วก็ โหวตให้พวกเราในวันนี้ด้วยนะครับผมน่ารักมากเลยครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ
就坐，感谢您的配合。
เดี๋ยวจะมาแล้วหนู
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ยัง